กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Stand Upright นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว2 Stand เลยนะอย่างกับหน้าปกที่พวกคุณได้เห็นเลยนะครับจะมีก็คือตัวแรกเลยนะฮะก็คือ Weather Report นะครับแล้วตัวหนึ่งเลยก็คือ Soft and wet นะครับโอเคซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ยนิสัยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ดีนะครับซึ่งไอเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวเนี้ยผมค่อนข้างที่จะแบบมันหายากนิดนึงผมก็เลยฝากให้ FC หานะแป๊บเดียวมันหาได้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะ Weather Report นี้ไม่ถึง 1% นะฮะ 0.1% เอ้ย 0.7% นะครับ แล้วก็อีกตัวนะฮะ Soft and wet นี่จะง่ายกว่านิดนึงเลยก็คือประมาณ 1.8% นะประมาณนี้นะครับ ง้อรู้สึกว่าจะมีตัว Requiem มาใหม่เหมือนกันนะไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อน Silver Charlotte OVA Requiem นี่ไง มันดีหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะถ้าหาทันผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับโอเคสกิล E เนี่ยจะเป็นการต่อย bullet punch นะธรรมดานะ ประมาณนี้นะครับสกิล R นะ Heavy Punch นะ ประมาณนี้นะโอ้ โดนรอบๆข้างด้วยเหรอวะแรงจังสกิล T จะเป็นการขี่ก้อนเมฆนะฮะขี่ไปสักระยะหนึ่งนี่ก็จะหายไปเองนะก้อนเมฆนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมตัว F นี่ก็จะเป็นการแบบ พุ่งไปด้านหน้านะ มันใช้พลังของอะไรฟะ ทำไมในมังงะตูไม่เห็นมันเทพเหมือนในเกมมั่งวะ แบบพุ่งผ่านมี damage ปะดูหน่อย อ๋อเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเท่เท่เท่ อ๋อ G เป็นการ์ดตัว H นี่คือแบบไงมันเป็นท่าที่แบบที่ที่สุดสำหรับตัวนี้เลยมั้งท่านผู้ชมนะ นะ โอ้ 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 ก็อย่างแรกเลยนะจะเป็นการสร้าง เมฆแล้วก็ทำให้กบตกลงมานะฮะเห็นไหม กบนี่ในมังงะนี่เป็นพิษนะโอ้ขอโทษที่ spoil นะครับในมังงะนี่แบบเป็นตัวสีฟ้านะแต่ทำไมในเกมนี้เป็นตัวสีเขียวฟะ ตัว X นี่เป็นการสร้างฝนกดเอ้ยไม่ใช่ตัว X นี่ก็จะเป็นการสร้างภัยพิบัติบนหัวเราก็แล้วกันนะครับ แถมมีสายรุ้งเลยนะ Jesus ผมค่อนข้างสงสัยเลยฮะมันคล้ายซุนหงอคงยังไงไม่รู้ฮะ <laughs> เนี่ยโคตรเท่อะดูดิสร้างภัยพิบัติ ตรงนี้ได้ด้วย แถมสร้างสายรุ้งด้วย ทำให้ศัตรู slow ด้วยเหรอ อ๋อเจ๋ง โอเคนะครับเดี๋ยวไป Soft and wet เลยนะครับ นะฮะถามว่ามาจากภาคไหนใช่ไหมครับมาจากภาค 8 เลยนะซึ่งภาคนี้ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นภาคที่สนุกดีนะเดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะไปหาซื้อมาอ่านนั่นแหละนะ ภาคนี้นะครับแค่รู้จักตัวละครกับ Stand เฉยๆนะแต่ยังไม่ได้รู้จักในเรื่องลึกอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคนอพันธรรมดาใช่ไหม โอเค skill E Bullet ธรรมดาโอเค skill R heavy ใช่ไหม โอเค skill T
視力を奪える。
เฮ้ย เท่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  ปล่อยลูกโป่งไอ้ปล่อยฟองไปด้านหน้านะครับ skill F งอปล่อยฟองไปหลายฟอง Bubble Frog อ๋อ เข้าใจตั้งชื่อดีนี่ ตัว X นะนี่ก็จะเป็นเสริม buff ให้ตัวเรานะ บอย <laughs> มันเหมือนใน ABD เลยนะฮะ โอ้ยมีแตกด้วยเหรอ มาลองกับคาคิวินก็ได้วะ อ๋อ โอเคบอย อึก ตีแรงจังวะ
視力を奪える。
ง่าอย่านะขอโทษอันนี้ภารกิจต่อไปนะผมต้องจำเป็นหาSilver Charlotte OVA นะครับ จะเป็นต้องหาอีกแล้วเหรอวะเปอร์เซ็นต์มันได้เท่าไหร่เนี่ย Silver Charlotte OVA 0.5 โอ้โห โอเค โอเค โอ้คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวผมคลิปต่อไปน่าจะเป็นรีวิว Silver Charlotte OVA Requiem นี่แหละนะโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ